โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอ นวัตกรรม SMILE Model การบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม โดยใช้เทคนิค 5 ใจ
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยเปิดรับบริการให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค บริหารงานโดยนายธานินทร์ชินวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา และนายณัฐกฤษเรืองสุขสุด รองผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทเบงวิทยาค่ะ ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 260 คน ที่สำคัญและโดดเด่นที่สุดก็คือ โรงเรียนแห่งนี้ได้ทำการเรียนการสอนให้สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 40 คน แบ่งออกเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 30 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 10 คนค่ะ ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนรวม และนักเรียนปกติได้เรียนร่วมกัน แต่ก็เป็นการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางโรงเรียนมีวิธีการบริหารจัดการนักเรียนเรียนรวมอย่างไรค่ะ
สำหรับ SMILE Model นะครับ การบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม โดยใช้เทคนิค 5 ใจ โดยมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1. ใช้หลักการบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และวิธีการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ขององค์กร เป็นหลักการปฏิบัติขององค์กร 2. ใช้กระบวนการ SMILE Model ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ S. SWOT มีการวิเคราะห์คัดกรองผู้เรียน จำแนกประเภทความบกพร่อง ศึกษาความต้องการและความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคล M. Meeting ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองของนักเรียนเรียนรวม สอบถามความต้องการของนักเรียนเรียนรวมและผู้ปกครอง กำหนดแนวทางพัฒนานักเรียนเรียนรวม I หมายถึงไอเดีย การระดมความคิดในการแก้ไขปัญหานักเรียนรายบุคคลร่วมกัน จัดทำแผน IEP การสร้างสื่อให้ตรงกับความต้องการ กำหนดรูปแบบและกิจกรรมที่ต้องดำเนินการ ให้นักเรียนเรียนรวม วางรูปแบบการนิเทศติดตาม การบริหารจัดการนักเรียนเรียนรวม L หมายถึง Learning by doing เรียนรวมกับเด็กปกติ เรียนซ้ำ ทำกิจกรรมเสริม เพิ่มเติมทักษะชีวิต ในขั้นตอนนี้ให้ผู้ดำเนินการใช้เทคนิค 5 ใจ ซึ่งประกอบด้วย 1. เปิดใจ การเปิดใจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดรับสิ่งใหม่ เปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรวม ได้แสดงความคิดเห็น และรับฟังเขาอย่างตั้งใจ 2. เข้าใจ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล เนื่องจากความรู้ทักษะความสามารถในการเรียนรู้ไม่เท่ากัน จึงต้องใช้แนวทางการดูแลที่แตกต่างกัน หรือเรียกว่า no one size fits all 3. ใส่ใจ เป็นที่พึ่งและที่ปรึกษาให้นักเรียน ไม่ทิ้งให้รู้สึกโดดเดี่ยว ติดตามพฤติกรรมนักเรียนสม่ำเสมอ 4. ให้กำลังใจ ดูแลนักเรียนในเชิงบวก เสริมสร้างจุดเด่นของนักเรียน ประคับประคองให้ผ่านอุปสรรค 5. ประสานใจ ครูทุกคนสร้างความรักสามัคคี โรงเรียนเป็นรั้วป้องกันความเสี่ยงที่เข้มแข็ง ด้วยหลักบวร หมายถึงบ้าน วัด โรงเรียน E หมายถึง Effective หาประสิทธิผลการดำเนินงาน สะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง แก้ไขพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม ทั้งหมดนี้คือกระบวนการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม โดยใช้ SMILE Model ในการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม และใช้เทคนิค 5 ใจเป็นองค์ประกอบหลักในการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม หลังจากที่เราทราบรายละเอียดเกี่ยวกับนวัตกรรม Smile Model และการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค 5 ใจแล้วนะครับ เรามาดูว่าครูที่นี่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค 5 ใจอย่างไรบ้างให้กับนักเรียน เชิญรับชมครับ
จากการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวมด้วยนวัตกรรม Smile Model การจัดการโรงเรียนเรียนรวมโดยใช้เทคนิค 5 ใจ สามารถพัฒนาผู้เรียนเรียนรวมให้เกิดการพัฒนาตามศักยภาพทำให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้นะคะ รางวัลแรกก็คือรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ เราได้รางวัลมา 4 รายการดังนี้นะคะ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ รางวัลเหรียญเงิน การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนต์นะคะ ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ไม่กำหนดช่วงชั้นนะคะม.1 ถึงม.6 ค่ะ แล้วก็ในปีการศึกษา 2565 นะคะ โรงเรียนปราสาทเบงวิทยาได้รับรางวัลดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม โดยการคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ Best Practice สพม.สุรินทร์นะคะ ประจำปีการศึกษา 2565 นะคะ และในปีการศึกษา 2566 นะคะ ได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 นะคะ ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4 รายการ รายการที่ 1 ก็คือรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเล่านิทาน ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ม.1 ถึงม.3 และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ไม่กำหนดช่วงชั้นม.1 ถึงม.6 นะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวมของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา โดยเรามีหลักคิดที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยการใช้นวัตกรรม Smile Model นักเรียนก็ได้รับการ จัดการศึกษาอย่างทั่วถึง คุณครูก็มีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียน ได้รับการเรียนรู้ตามศักยภาพ และส่งผลให้ได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นจากผู้ปกครองชุมชนนะคะ เพื่อที่จะให้ส่งต่อบุตรหลานเข้ามาศึกษาต่อ ให้โรงเรียนปราสาทเบงวิทยาพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ
จากการใช้นวัตกรรม Smile Model บริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม ที่สามารถบริหารจัดการต่างๆ ให้กับองค์กรได้อย่างมีคุณภาพ ที่ก่อให้เกิดเป็นกระบวนการพัฒนาสถานศึกษาของโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา นักเรียนได้รับการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน สามารถนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวังไว้ โรงเรียนสามารถสร้างสรรค์คุณภาพตามเป้าหมาย ชุมชนมีความเชื่อมั่น ร่วมสร้างสรรค์และพัฒนาการศึกษาให้มีมาตรฐานร่วมกันต่อไป